Hingga datang atas beberapa kaum จนกระทั่งนบีเดินทางมาถึงกลุ่มชนหลายๆกลุ่มชนด้วยกัน ซึ่งกลุ่มชนเนี่ย yang mempecahkan kepala mereka itu tiap-tiap dipecahnya, maka kembali pula seperti dahulu kala dan tiada lumpuh mereka itu daripadanya sekali-kali. ไปเห็นสภาพเหตุการณ์ของคนกลุ่มหนึ่งกำลังตีหัวตัวเองทุบหัวตัวเองแตกเลือดนะเลือดออกเลือดออกยางแตกที่ก็ว่าตีหัวตีตีตีพอหัวแตกปุ๊บก็จะคืนกลับสู่สภาพเดิมแล้วก็ตีอีกตีวนไปอยู่แบบนั้นแหละโดยไม่มีความเหนื่อยล้าหรืออะไรตีตลอดตีหัวแตกกลับสู่สภาพเดิมตีหัวแตกกลับสู่สภาพเดิมนบีก็เกิดความสงสัย maka bersabdanya siapa ini ya Jibril? นบีก็ถามว่าใครกันญิบรีลกลุ่มชนเหล่านี้หมายถึงใคร Maka katanya Jibril บอกว่า mereka itulah พวกเขาเหล่านั้นแหละ yang memberatkan kepala mereka itu daripada sembahyang คือบุคคลที่ทิ้งละหมาดถ้าพูดง่ายๆก็คือบุคคลที่ศีรษะของเขาหัวของเขานี่ไม่ยอมสุญูดแตะพื้นเหมือนกับว่าทำให้หัวของตัวเองนี่หนักก้มไม่ลงสุญูดไม่ลงนะจะตีหัวของตัวเองตลอดเวลา
สนับสนุนการทำคลิปสั้นอัลกุรอานด้วยการสั่งเนื้อส่วนดานาปลายกรีนพร้อมทานทันทีครับ